ดีจ้า เอ่อมื้อนี้เอ่อเปิ้นสั่งกล้วยไว้นะจ๊ะที่ว่าเปิ้นว่าเปิ้นจะปลูกหลังบ้าน มาถึงแล้วค่ะสามสิบสี่ต้น จะลงหลังบ้านจ้ะเดี๋ยวจะไปให้เปิ้นจะให้เบิ่งว่าอ้าวอ้าวสิปลูกแทนตินั่นเห็นมาจ้าไรซอน ไรซอนทำอะไร อีมึนออกมาแล้วลูกมา อ้ายไปใส่อ้ายอ่อนไปใส่ อ่ะหลังแรง ไลออนมาแล้วลูกแล้ว ไลออนเร็ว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 พุ่นไลออนไปถนนที่ถึกแม่ค่ะบ้านนี้ละมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้ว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 ถ้าเบิ่งจ้ะมาเร็ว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 ผุดผุดจ้ะพุ่นแดงแดงแลนนี่พุ่น ออกไปถนนหัวตะมามันจะถือขายอยู่แล้วนี่แหละ อันนี้คือเปิ้นจะ เอาไปปลูกหลังบ้านนะคะก็ขุดหลุมไว้แล้วจ้าว่าจะปลูกหลังบ้าน นี่อีโตยุ่งนี่แม่ ร้านมานี่มาพุ่นจ้ะยางอยู่หน้าบ้านพุ่นยันถึกแส่ดินั่นจ้าทั้งยันถึกอันแดงกัดแดงนี่ก็จอบน่องเลยดินั่นจ้าเบิ่งท่า ท่าเตรียมมาเลยนั่นจ้าน่ะ หลังแรง หยุดเห็นปะจ้าเบรกเอียกมาหนึ่งแรงหยุดเลยนะ นะนะ แดง อ่อนมานี่มา เอาเร็วแลนต่ำรถบึ้มมาหนึ่งจ้าบางคัน เป็นยังไงถืออ้ายกัดแลนต่ำรถบึ้ม ที่หลังออกไปถนนดีไซแดงจัดการก็นี่นะมึงนะ ไม่หยังนอ อย่าไปยุ่งคือน้องอย่าไปยุ่งคือน้อง ไม่หยังนออยู่ในนั้น ไม่หยังอยู่ในนั้นนอหมุนออกมาแล้วจ้ะ นี่จ้าสามสิบสี่ต้นนะเพิ่นพายางไป ไปเดินไปแล้วแล้วมา มันสิพายางไปเด้อจ้า ไปเบิ่งหลุม ที่เตรียมไว้ ก่อนจะไปถึงหลุมแวะชม บักม่วงแรดจ้ะมือมือก้อนนั้นฝนตกลมแห้งแบบว่า ล้นเต็มพื้นเลยจ้ะน่ะ ล้นคือเปิ้นเก็บไปส่วนหนึ่งแล้วอันนี้คือซุ่มน้อยเปิ้นกินไม่ได้เปิ้นเลยบ่เก็บเอาจ้ะ ปล่อยให้เป็นปุ๋ยมาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆคุณจ้ะ เดินไปเดินไปมาเร็วๆ นั่นรูปหล่อทีหลังถ้าไป ถนนอีกจะถือแส้นะคะ มาไลซันมาลูกมาไลซันมาเร็วๆนี่จ้ะ ถึงแล้ว เปิ้นพยายามเฮ็ดห้างแล้วเดี๋ยวจ้ะหลุมหนึ่งประมาณสัก สักเกือบเมตรนะคะความความความห่างกัน นี่จ้ะ แบบนี้เลยค่ะ นะไปไตไปตรงนั้นจ้ะ มีอยู่สามสิบสี่หลุมถึงไหมเนาะ เพราะว่าเขาแถมมาสี่สี่ต้นที่แรกเราเสียวสี่สิบต้นคิดตั้งสิหลายโพดจ้ะ แล้วก็ไปจังสั้นกันนะ อย่ากัดกันเด้ อันยางมานี่มิจะจอบสกัดกันเอ้ย อันนี้ว่าทันได้แล้วจ้ะ แต่เปิ้นก็สิได้ไปขนเปิ้นสิได้ไปขนมาหลังบ้าน แล้วเปิ้นก็คิดว่าเปิ้นจะเอาบักฮุ่งมาปลูกสักยี่สิบต้นจ้ะบักฮุ่งพันธุ์เตี้ย บักฮุ่งดำนงดำเนินอิหยังก็ว่าไปแล้วจ้ะอันซุมที่ สิบ่เน้นพวกที่กินอ้าวใช่ล่ะใช่ล่ะ ใช่ล่ะตกหลุมขึ้นบ่ได้นะอีเตี้ยน้อย เปิ้นสิบ่เน้นพวกที่เขาเอิ้นว่าหยังล่ะจ๊ะ สิบ่เน้นพวกที่กินสุกบักฮุ่งนี่สิเน้นพวกขายหมากดิบจ้ะ ทำเป็นทรงคือดิจ้ะนี่ <laughs> ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งผลลัพธ์มันสิเป็นจั่งใดแต่ว่ามันสิ ออกมาดีส่ำใด แต่ก็สิพยายามเฮ็ดดีที่สุดละจ้ะ คือแบบดินมันเหนียวแฮงเลยจ้ะมันขุดยาก พู้นน่ะจ้ะ น้องแรง อ้ายกับน้องมันอยู่ทางนั้น ฮะ อันนี้คือหยังเนี่ย อันนี้คือจั่งเป็นต้นติ้วตัดลงมานี่ล่ะจ้ะ ไอ้หนูน้อยหนูน้อย อะไรชนเอาเอาเอาสิไปใช้ ลี่จีนั่น ลี่เอาออกมาแล้ว จ้าสำหรับคลิปนี้เปิ้นก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าเดี๋ยวเปิ้นปลูกเสร็จแล้วเปิ้นสิอัปเดตอีกทีนึงนะจ้าตอนที่เปิ้นปลูกเปิ้นสิอัปเดตอีกทีนึง สวัสดีค่ะ ตกหลุมแล้วค่ะขึ้นได้ไหมคะ ตกหลุมอีหลีจ้านี่ <laughs> เอาขึ้นได้อยู่